นโยบายเร่งด่วน สปท quick policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองหมาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ได้นำเอายุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นแผนการพัฒนาประเทศ ที่กำหนดกรอบและแนวทางการพัฒนาให้กับหน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนต้องทำตาม เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของประเทศที่ว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการพัฒนาของคนตลอดช่วงชีวิต การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนา และการเสริมสร้างทรัพยากรของมนุษย์ ตลอดจนการพัฒนาการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และพหุปัญญาของมนุษย์ที่หลากหลาย สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนสปท quick policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ ข้อ โดยมีนักเรียน ครู ผู้บริหาร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ นำสู่คุณภาพดังนี้ หนึ่ง การนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มาสู่การปฏิบัติ ผ่านหนองหมากโมเดล นำความสำเร็จ ยึดมั่นอุดมการณ์ ทำงานมีวินัย ใฝ่ใจพอเพียง นำสู่ความกตัญญู สู่ห้านวัตกรรม ภายใต้หัวข้อ บี เอ็น เอ็ม อาสากล้าทำดี โดยมีการจัดกิจกรรมหลัก ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเยาวชนไทยใจกตัญญูเชิดชูสถาบัน สอง กิจกรรม บี เอ็น เอ็ม แบ่งปันสานฝันปันน้องปีที่หนึ่งและปีที่สอง สาม กิจกรรมคนดีสี่สังคม สี่ กิจกรรมจิตสงบพบธรรมะ ห้า กิจกรรมธนาคารคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองหมากได้รับการยกย่องให้เป็นสถานศึกษา ส่งเสริมการปฏิบัติตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ จากกระทรวงศึกษาธิการ สอง การดำเนินงานด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียน โดยใช้หลักไตรสิกขาคือ ศีล สมาธิ ปัญญา อย่างบูรณาการ ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการพัฒนา การกิน การอยู่ การดู การฟัง และการเป็น คือมีปัญญา รู้ เข้าใจในคุณค่าที่แท้จริง โดยการใช้กระบวนการทางวัฒนธรรมการแสวงหาปัญญา โดยมีผู้บริหารและคณะครูเป็นกัลยาณมิตร ช่วยกันพัฒนาดำเนินการจัดการศึกษา และการทำงานผ่านพลังบวร อันเป็นส่วนสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมคือ บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อส่งเสริมประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน โดยผ่านโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ สอง โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และสวดมนต์สืบสานพุทธธรรม สาม โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว สาม การดำเนินงานด้านการศึกษาและการพัฒนาประชาธิปไตย การส่งเสริมประชาธิปไตยโดยการขับเคลื่อนผ่านรูปแบบของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหมาก โดยได้สร้างเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองม่วง สภาเด็กและเยาวชนอำเภอปากช่อง พัฒนาสังคมจังหวัดนครราชสีมา และวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา นำหลักระเบิดจากข้างใน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สู่ศาสตร์พระราชา การพัฒนาที่ยั่งยืน มาเป็นหลักในการดำเนินงาน มุ่งมั่นสร้างผู้นำจิตสาธารณะ เป็นที่พึ่งของชุมชน แก้ไขความขัดแย้ง เข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง มีทักษะการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคม ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง เด็กชายธนโชคหวังกุลกลาง ได้รับโล่เกียรติคุณ เด็กและเยาวชนดีเด่น จากคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เด็กชายพานุพงษ์วาหนักแน่น ได้รับการยกย่องให้เป็นเยาวชนต้นกล้าประชาธิปไตย จากสโมสรโรตารี่จตุจักรกรุงเทพ และเข้าเยี่ยมคารวะประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัย สี่ การดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้จัดการพัฒนาเด็กอายุ สามถึงหก ปี บนพื้นฐานของการอบรมเลี้ยงดู ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาทางด้านสมองของเด็กแต่ละคนให้เต็มตามศักยภาพ การช่วยเหลือตนเอง การมีทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประเมินการพัฒนาเด็กในการพัฒนาเครื่องมือที่หลากหลายอย่างเป็นระบบตามโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการจัดซื้อวัสดุและสื่อเพื่อพัฒนาความพร้อมของเด็กปฐมวัย สอง โครงการประกันคุณภาพภายในระดับปฐมวัย สาม โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรมความเป็นไทยของเด็กประถมวัย สี่ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขลักษณะนิสัยที่ดี และความสามารถในการดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ ร้อยละหนึ่งร้อย มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ สามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งห้า มีพัฒนาการทางด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้อย่างเหมาะสม ร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งเก้า มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา การสื่อสาร ได้มีทักษะการคิดพื้นฐานที่ถูกต้องและเหมาะสม ห้า การดำเนินงานด้าน Active Learning โรงเรียนบ้านหนองหมาก พัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ จึงจัดกิจกรรมดำเนินการพัฒนาตามโครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สอง โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนการสอนด้วยกิจกรรม Active Learning สาม กิจกรรม Open House สี่ กิจกรรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ผลที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะการคิด และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตจริง และมีการเรียนรู้จากสิ่งที่ตนเองสนใจ ครูได้รับความรู้ ทักษะกระบวนการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และเป็นแกนนำในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยมีครูแกนนำดังนี้ หนึ่ง คุณครูธนเศรษฐ์เพชรกลาง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สอง คุณครูณัฐกิจบุกกลาง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาม คุณครูปัญญพัฒน์เบ้ามงคล สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หก การดำเนินการด้านพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านหนองหมากได้ติดตามค้นคว้าผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบการศึกษาและได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมไปถึงการฝึกอบรมอาชีพ และการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อการมีงานทำ โดยผ่านโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลจากทรสิบสี่ ติดตามนักเรียนตามรายชื่อ และมีการรายงานผลการรับนักเรียนเป็นประจำทุกปี สอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน สาม กิจกรรมแนะแนวการศึกษา สี่ รายงานการติดตามนักเรียนที่จบการศึกษา เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาปีที่สาม จากกระบวนการดังกล่าว การดำเนินงานผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองหมาก ไม่มีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด การดำเนินการด้านโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้เข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้โรงเรียนขนาดเล็ก สร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีทักษะที่หลากหลายในการใช้ชีวิต สามารถประกอบอาชีพได้เมื่อจบหลักสูตร โดยการสร้างความพร้อม ให้โรงเรียนหลักเป็นโรงเรียนที่มีปัจจัยพร้อมทุกด้าน เพื่อแก้ไขปัญหาครูมีไม่ครบชั้น การขาดงบประมาณในการจัดสร้าง งบประมาณไม่เพียงพอ อาคารสถานที่ทรุดโทรม ขาดอุปกรณ์และสื่อในการจัดการเรียนรู้ ขาดแหล่งการเรียนรู้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายร่วมกัน สอง สร้างความตระหนักและทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สาม การกำหนดกิจกรรมหลักและกิจกรรมไทม์ไลน์ โดยโรงเรียนบ้านหนองหมาก มีโรงเรียนคลองมะค่าหินเป็นโรงเรียนเครือข่าย แปด การดำเนินงานด้าน Learning Loss โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้ดำเนินการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนของผู้เรียน แก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การขาดปฏิสัมพันธ์และการปรับตัวกับผู้อื่น โดยได้ดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้ หนึ่ง โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย สอง โครงการนิเทศภายใน สาม โครงการพัฒนาผู้เรียน สี่ โครงการห้องสมุดมีชีวิต ห้า โครงการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย จากการจัดทำโครงการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียน มีปัญหาด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ลดลง และมีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น และจะนำไปสู่การบูรณาการในกลุ่มรายวิชาอื่นๆในลำดับต่อไป เก้า การดำเนินงานด้าน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โรงเรียนบ้านหนองหมาก ได้จัดการศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียน มีคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในระบบการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอง ด้านกระบวนการบริหารจัดการ โดยการใช้แผนและโครงการในการขับเคลื่อน สาม ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีโครงการและกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง โครงการประกันคุณภาพ สาม กิจกรรมสอนซ่อมเสริม สี่ กิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ ส่งผลให้ผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงขึ้นในทุกๆปี และผ่านการประเมิน สมส รอบที่สี่ ทุกมาตรฐาน สิบ การดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน นักเรียนคือหัวใจของการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองหมาก มีความตระหนักในความสำคัญ และเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วน ที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะต้องร่วมกัน หาแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการช่วยเหลือดูแลนักเรียนให้มีความสุขและความปลอดภัย มีทักษะชีวิตที่ถูกต้อง ดังนั้นโรงเรียนบ้านหนองหมาก จึงมีการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองความปลอดภัย ทางด้านร่างกายจิตใจ โดยนักเรียนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัย โดยการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ที่รับผิดชอบ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยการขับเคลื่อนผ่านโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย สอง โครงการพัฒนาบริบทและปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานศึกษา สาม โครงการสภานักเรียน สี่ โครงการธนาคารขยะ ห้า กิจกรรมรู้เท่าทันภัยในยุคไซเบอร์ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองหมาก มีความปลอดภัย มีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากสำนักงานเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า